สวัสดีค่ะ วันนี้คุณยายจะพามาเที่ยวตลาด บ้านคุณยายนะคะ ดูค่ะ แตงไทยแตงโม ชมไปเรื่อยๆนะคะ เดี๋ยวคุณยายพาชมค่ะ ทางโน้น ตลาด เข้าตลาดมาแล้วนะคะ คุณยายพาชมค่ะ โอ้ผัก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  นี่ผัก50 บาท ใหญ่มาก
นี่ไหน
งามมากค่ะ อันนี้30อันนี้กะหล่ำ40สดสดเลย
50อันนี้ได้ป่ะ
40 30นี่ราคา30อันนั้น50มีหนูนาหนูนา
ถ้าจะเอา180ก็เอาค่ะ
หนูนา
ตอนรุ่น200มันออกไป3ตัวเนาะ ถ้าได้รถให้เพิ่น ถ้าจะเอาก็สิรถให้อยู่
นี่ก็ใหญ่นะนี่ นี่ก็รุ่นใหญ่
น้ำไหลเห็นหนูนะ
ตัวใหญ่เลยค่ะ หนูนา ตัวใหญ่มากมาก200 บาท ก็มีปูด้วย ไปค่ะ180
จ้าขอบคุณค่ะ ขอบคุณมากมาก
แล้ว หนูตัวใหญ่ หนูตัวใหญ่ ค่ะ แล้วไปแล้ว อันนี้10 บาท10 บาทค่ะ คือเผือก
เอาอันไหนจ้ะ
อันนี้เอา
นี่บ่
อันนี้ก็เอา อันนี้คือมั่นอย่างนี้
อันนี้เขาว่ามันแสงแสงเขา
โอเค
จ้า แต่ว่าเพียกน้อยมันแซ่บดี
ค่ะ
อันนี้บ่ค่ะ
จ้า ฟักทองด้วยนะคะ อร่อยอร่อย
ไอ้ทอง10 บาท
ค่ะ ดูค่ะ ได้ไปแล้ว นี่คือ 20 บาทจ้าฮะ20
ทวนผมมาจ้า
บาทค่ะ ของกินบ้านเราเยอะแยะเลยนะคะ นี่เห็นไหมถั่วถั่ว
10บาทจ้าแซ่บแซ่บ
เนี่ยเห็นไหมถั่วถั่วถั่ว ถั่วนี่มีข้าวต้มด้วย ดูค่ะ มีข้าวต้มมัดด้วย ดีดีจังเลย
โอ้
ดีจังเลยค่ะ ข้าวต้มมัดโอ้ยดีจังเลย นี่ค่ะ คุณยายก็จัดไปอีกค่ะนี่ ปลาทูแตงโมแตงโมลูกเล็กๆด้วยดิ
จ้าแตงโม
ก็ได้กี่บาท10 บาท
จ้ากระจานละ10 บาท
10 บาทจัดไปค่ะ จัดไปค่ะ เห็นไหมแตงโม <laughs>
ส้มกินกับน้ำพริกค่ะ
แกงส้มได้ หวานค่ะ อร่อยอร่อยของบ้านเราค่ะของบ้านเราเยอะแยะเลยค่ะ อ้าวเราเดินมาเจอสตอพอดี ไม่โดนหรอก เราเอาเนี่ยเราเก็บภาพนี้สตอเยอะเลย ค่ะ เป็นยังสดๆอยู่เนาะ สดๆอยู่เลย ดีจังเลยค่ะ
ตอน50 บาทค่ะ
เก็บภาพไปค่ะเดินต่อไปค่ะ โซนนี้ เยอะนะคะคนเยอะ ข้าวหลามค่ะข้าวหลามข้าวหลาม สวยๆค่ะ ค่ะดูถนน
พอกินหมดยังจ้ะ
สาม กินไม่หมดหรอก
เดี๋ยวหน่อยมันพาโรงเรียนน่ะมากกว่า
ค่ะมืดมืดตลาด ข้างในเนี่ยมืด ดูข้างนอกค่ะก็มีของขายอีกนะคะเนี่ย เยอะ คนกำลังเริ่มมาบ้านนะคะ ปีใหม่อ่ะคนกำลังเริ่มมา ของอีสานของบ้านๆเราขายดีค่ะ นู่นข้างในนู่นคุณยายเดินออกมาจากทางโน้นน่ะหนักแล้วค่ะถือหนักแล้ว เยอะเลย เยอะเลยค่ะ เป็นผักเป็นของมีปูมีอะไรอ่ะเยอะ <laughs> ของบ้านเราอ่ะ ดูว่าคุณยายซื้ออะไรขนุนเนี่ยค่ะ ขนุนเนี่ยเห็นเอาไปทำ อะไรนะซุปบักมี่ <laughs> แล้วมีข้าวโพดด้วยค่ะนี่ข้าวโพดนี่เห็นไหม เนี่ยข้าวโพด เนี่ยถุงละ20 บาทนะคะข้าวโพดเนี่ยคุณยายซื้อเนี่ย ซื้อไป2 ถุงข้าวโพดอ่อนๆดิ20 บาท สดๆนะคะเขาเอามา เนี่ย แตงโมเนี่ยแตงโมอ่อนๆเนี่ยด้วยนะ อันนี้คืออะไร ของกินเล่นๆนี่คือมันม่วง <laughs> มันม่วง และอันนี้คือ หนู <laughs> นี่คือข้าวต้มมัด มีเผือกค่ะ กลับมาอีก
25 บาท
ค่ะคนมาหลาย
ไปไม่ได้ไปแล้วไปน่ะ
นี่ผักชีบ้านเราปลอดสาร ไปค่ะ ค่ะปอกไว้เลย ปอกไว้เลย5 บาท5 บาทนะคะผัก ถูกๆเลยนะคะ เนี่ยอันนี้ก็5 บาทนะคะนี่5 บาท5 บาทหมดทุกอย่าง <laughs> 5 บาทนะคะ ไม่เหมือนที่กรุงเทพเรานะคะ5 บาท5 บาททุกอย่างเห็นไหมคะ แปลกมากเลย <laughs> ราคาแตกต่างกันนะคะ ตะไคร้เดี๋ยวคุณยายจะไปดูตะไคร้ก่อนนะคะ ตัวใหญ่มาก เพลงไทยนักร้องทางออกแล้วนะคะทางออกแล้วจะกลับแล้ว
ขายใหม่ๆได้มื้อนี้ค่าได้เท่านั้นล่ะ
นี่ เนี่ย
ธรรมดายายว่าสิขาย
เจอแล้วเจอแล้วปลาขาว
ขายให้เพิ่น 50ว่าสิขาย70แม่เพิ่นก็เลยอันนี้
อืม
ขาย
อืม เออมีหน่อไม้ด้วย
ทำไมนี่จ้า
อืม
ทำไม50แบบนั้นแบบซุปก็50จ้ะ
อืม อืม
แม่น้ำยานางพร้อม
50 บาทเนาะ ซื้อปลาค่ะ ยายคุณยายมาที่ตลาดกุดชุมต่อนะคะ คลิปนี้ มีหน่อไม้แตงโม โอเคค่ะเดี๋ยวคุณยายจ่ายตังก่อน นี่คือตลาดกุดชุมนะคะ มีปู โอ้มืดค่ะมืดมืดมีถั่วด้วย ไปค่ะเดินไปอีก โอ้หอย ปลาส้ม เอาไปถัดไส้เกียง จีหนังจีหนัง เห็ดบด กินบ่หมด
ก้อนนี้เนาะ
อืมอ่อนดีปะ
อ่อน อ่อน
อืม
นั่นน่ะ
อืม
แกงไว้ให้
อืม โอเคนี่บ่ร้อย ใช่ ร้อย
อืม
ถั่วพู <laughs> ชะอม เห็ด ยังหลายอยู่ค่ะก็ยังหลายอยู่
2 โลนี่ละ
ไปแล้ว
ฟังเมก <laughs> ปากเยื่อแล้ว
กลับบ้านแล้วค่ะ นี่คือตลาดกุดชุมนะคะ เมื่อวานคือ <laughs> ทรายมูล รวมคลิปเลยค่ะวันนี้ โอเคค่ะ ขอบคุณที่เข้ามารับชม ขอบคุณทุกท่านที่เป็นกำลังใจให้คุณยายกับหลานๆจ้า กดไลค์กดแชร์ให้คุณยายด้วยค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ มาเยี่ยมบ้านค่ะ <laughs> มาเยี่ยมบ้านปีใหม่ เก็บภาพบรรยากาศบ้านคุณยายให้ดู ไปค่ะ เจอกันใหม่ค่ะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย
ลืมมันไว้